จา สา ทก หยิบยก นิทาน มีใน ใบลานในพระบาลี ยังมีชายหนึ่ง เป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์มี ไม่อาวรณ์อันมานพนี้มีพันระยาสีนางโสภา ชมสมรทุกคน งามพริ้งยิ่งบังอ่อนรูปร่างอรชร ดูแพรวพลันเมียคนที่หนึ่งชื่อสุชาดาที่สองรองมา นางจอมขวัญสุจิตตรา งามตระการคนที่สามนั้นชื่อสุจิตตรา สุนันทาเอ้ยเป็นคน ที่สี่เรื่องเป็นชนี คุณโยมจ้าแต่ว่าท่านเศรษฐีบาลีกล่าวว่า ชื่อว่ามักขมานพอย่างแน่นอนอยู่มา วันหนึ่ง ท่านเศรษฐีพร้อมทั้งเทวีทั้งสามสมรได้สร้างศาลา งามทางวอนเว้นแต่สมรแม่สุชาดา นางเป็นเมียหลวงมัวห่วงสมบัติไม่คิดกำจัดมัดชริยา บำรุงแต่งร่าง มันดังนางฟ้า จะสร้างศาลากลัวหมดกลัวเปลืองก็มีเล็กมีน้อยนางคอยแต่ใจยัดกะหักเอาไปถวายวัด ไม่เห็นเขาเรื่องมีแต่จะหดพลอยหมดนพลอยเปลืองประเดียวบาทเดียวเฟืองไม่เข้าเรื่อง เขาเราทำบุญที่ไรก็หมดไป ทุกทีไม่เห็นทรัพย์นี้มันกลับคืนกระเป๋าซื้อของแต่งองค์แล้วก็เสียยังคงเข่าขาวทุ่งน่องรองเท้าดัดผมเป็นลอน แต่งตัวให้งามเดินตามถนนนุ่งผ้า กรอมส้นเหมือนนางอับสรในเรื่อง ก่อสร้างขอยัง ไว้ก่อนสามีฟังหล่อน ให้แสนอาลัยก็ครั้นจะเตือนนางบ่อยก็นางก็คอยจะเบี่ยงพูดจาถกเถียงทำทะเลเกไก บุญทาน ไม่ทำแนะนำเท่าไร สุชาดา ก็ไม่อยากจะนำพา สุธรรมาอุ้ยหล่อนใจบุญ โอ้แม่คุณ ได้สร้างช่อฟ้าส่วนมิ่งมิตร สุจิตรากับนางนั้นทา นี่แม่ชมงามสุจิตราสร้างสวนดอกไม้ นั้นทาซ้ำไว้ สร้างสร้างน้ำกุศล ที่สร้างสามนางได้ทำ แม่ชมงามถึงแก่การพ้นจากมนุษย์ผลดีที่สุด นี้ไปบังเกิดไปเอากำเนิดอยู่บนเมืองสวรรค์ ฝ่ายเศรษฐีสามีนางนั้น เมื่อสิ้น ชีวันลงวางวายกุศล ที่สร้างเป็นทางวิธีขุมทรัพย์ อันนี้ไม่มีสูญหายเป็นเนื้อนาบุญ ส่งผลให้ ไปเกิดอยู่ในชั้นดาวดึงส์ ได้เป็นองค์ท้าวเจ้าอินทราสุชาดา บุญ ไม่ถึงมัวแต่งแต่ร่างหมดทางที่พึ่ง ครั้นเมื่อนางถึง อนิจจกรรมถึงคราววิประโยคนางโชคไม่ดีนางขาดที่อุปนิประธรรมเกิดเป็นนกกระยางรูปร่างขาวคำหาปลาอยู่ตามริมหนองคลองบึง บางทีได้กุ้ง บางทีได้ ปลาคอยเลี้ยงชีวาไปวันวันหนึ่ง เที่ยวยืนคอยาวคอยเฝ้าบ่อบึง เพราะหมด ที่พึ่งจึงอยู่คนเดียว ลำพังเออเออ เออ ฝ่ายพระอินทร์ผู้พัสดามีจิตเมตตา กับนวลนางเพราะเคยได้อยู่นี่เป็นคู่สร้าง กับนวลนางแม่สากุณี จึงสอดส่องและมองเขม่นตรวจเนตรและเห็นนางปักสี จึงแจ้ง ประจักษ์ว่าภักขินีโอ้โอ แก้วพี แม่สุชาดา เป็นกรรมโนวิบัติมาสัตว์ให้นางมาเกิดเป็นนก กระยางเสียแล้วหรือจ้า พี่เตือนน้องแล้วนะแม่แก้วตาครวนหรือน้องยา ไม่น่า จะเป็นจะโทษใครเล่าแม่สุชาดาน้องสั่งเวรมา เสลือเข็นคุณพระ ไม่โปรดต้องโทษเพราะเวรลำบากยากเย็นมาเกิดเป็นนก กระยางพระอินทร์ก็จึงได้เหาะไปเฉพาะ พระพักตร์ไปสู่สำนัก ของนวลนางพระอินทร์จึงเอ่ยเผยว่าจัง ให้กับนวลนางเจ้าแจ้งใจ ว่าวันนี้ผัวเก่าของเจ้า มาตามโอแม่ ชมงามจำพี่ได้ไหม อย่ามัวชะม้อยหมอบมอยอยู่ทำไมจำพี่ไม่ได้ก็หรือแม่สุชาดา พี่อยู่สวรรค์นู้น อยู่บนชั้นดาวดึงส์เพราะความคิดถึง พี่จึง มาหา แม่ขาวเป็นยวงพี่ห่วงน้องยา ขอเชิญเจรจา สักหกเจ็ดคำฝ่ายวีหกนางนกอนงเมื่อได้ ฟังองค์เท้าเจ้า สู่ชำให้มั่งเมินสะเทินคำพระองค์แนะนำด้วยมังทุรสนางกัน ละยาเจ้า ก็ปรากฏรู้ว่าทรงยศนี่นี่เป็นสามี นางรู้ตัว ว่าผัวมาเตือนจึงแกล้ง บิดเบือนหลบหนานี้พระอินทร์จึงว่า แม่มารสีพี่น้องเจ้ามีอยู่บนดาวดึงส์ถ้าอยากจะเห็นพี่จะพาให้เห็นจะพาเนื้อเย็น ไปดูให้ถึงนางรับคำท้าวเจ้าดาวว่าดึง พระอินทร์เธอจึง พางนางจรก็พอถึงสวรรค์ชั้นดาวว่าดึง พระอินทร์เธอจึงวางแม่สายสมรจึงปลอบประโลมกับแม่ชมบังอ่อนนี่ดวงสมรแม่สุชาดานี่แหละพวกพ้อง พี่น้อง ของเจ้า ที่น้ำใจเขามีศรัทธาเขาได้ก่อร่าง สร้างศาลาตายแล้วเกิดมา อยู่บนเมืองเมน ได้มีความสุข นี่สิ้นทุกขาอีกทั้งโภคา ไม่อยากแค้นนี่สวรรค์ วิมานเมืองแมนโปรดจำให้แม่นกันนะแม่สุชาดา ว่าแล้วอินองค์ ทรงเยืองย่างไปบอกสามนาง สุขธรรมา อีกทั้งมิ่งมีตว่าสุจิตตราอีกนางนันทา แม่ชมยงทั้งสาม นาง เออ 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 ทั้งสามนางทรงอย่างเยือง เหลือบชำเลือง ตะลึงลงเหลือบเห็นนกกระยางนางอนง นี่หรือเมียองค์เท้าหัดสนัย มายืนตาลอยจะงอยปากงอนตั้งท่าจรช้อนกรุงที่ไหน ดูคอก็ยาวคนขาวทั้งกายเป็นสำลีใหญ่เชียวแม่นก กระยางสุธรรมมาจึงว่า ให้แม่คุณ ได้สร้างบุญก็มาด้วยสิ่งใดบ้างสุจิตตราว่าให้พี่นางเมื่อก่อนนกกระยางเป็นคนใจบุญเนเขาได้มีจิต ได้คิดศรัทธาเขาจะสร้างศาลากลัวหมดกลัวสูญสุนันทา จึงว่า ให้แม่คุณ กุศล จึงได้นุนเกิดเป็นนก กระยางกระดูกแข้งก็เหลืองงามเรื่องรองจะยังจะย่องมียศมีอย่างถอยหลังก้าวหน้า มีท่า มีทางงามชาววัง ละเมียดละไมแม่ได้สร้างสมนิอบรมเกื้อหนุน นางได้ สร้างบุญ ไว้ส่วนไหน จึงได้ถือกำเนิดเกิดมา วิไลสูงศักดิ์ยิ่งใหญ่เกิดเป็นนก กระยางฝ่ายนางนก สุชาดา ได้ยินเขาว่า มากล่าวทักทางให้ข้องคุณจิต คิด ระคางโอ น้องนางเธอปากเธอเคยอันตัวของเรา นี่อันตัวของเราก็เฝ้า ละเมอทำจิตเพลอเรื่อนี่ตัวเราเอ๋ย จึงได้ตกยากให้เขาเยาะเย้ยคิดพรางนางเอ๋ยจึงเอ่ยวจี ว่าไม่ควรมาด่วนมาหึงตนเองเป็นถึงเมียท้าวโกสี พระองค์ฟังได้ หรือเห็นดี ที่เมื่อตะกี้เขาว่าอะไร จะงอยปากงอน ก็ช่างว่าหากุ้งหาปลาฉันไปทำไมใคร ฉันยากฉันจนไม่มีคนหาให้ต้องสู้หาไป ก็พอได้รับ ประทานนี่ไม่ควรจะด่วนมาหึงตนหรือก็เป็นถึงสาวนางสวรรค์ฝ่ายพระอินทร์จึงว่า อย่าจาบันเนบอย่าโศกกระสันเลยนะแก้วตา แม่จงดับโกรธเนให้เสื่อมคลายแม่จงลงไป ถือศีลห้า สัตว์เป็นยาธรรมเชื่ออำมาราเถิดนะแก้วตา เจ้าจะรอดตัว จงสู้กำหนดสู้อดอ้อมเอาชาติก่อนนี้เจ้า ไม่เชื่อผัวมัวแต่งแต่รัง มัวแต่งตัวปล่อยให้เห่ากินหัวนับเป็น กะลา ว่าตั้งแต่นี้แม่จงมีความสัตย์มันปฏิบัติ ในองค์ศีลห้า อย่าถือศีลเล่นอย่างเช่นเขาว่าศีลกับวัดวา จะมองจะมัวเมื่อเห็นปลาไว้ อย่าไปยืนจ้อง อย่าทำตาพองจงเชื่อผัว ไม่นั้นงามปลอดเจ้าจะไม่รอดตัวมาเถิดมาทูลหัว จะพาลงไป แต่พอถึงถิ่น แผ่นดินดอนฝ่ายพระชินนวร วางอรไทย จึงสั่งกำชับบอกกับนางไว้ แม่จงตั้งใจ กำหนดจดจำอย่าให้ศีลพลาดเรียราดตกหล่น แม่จงเจียมตนว่า สกุลต่ำจงถือให้แน่เถิดแม่ตาดำพระอินทร์สั่งซ้ำแล้วก็คราใคร ฝ่ายวิหก นางนกน้อยให้แสนสุขจิต เฝ้าครุ่นเฝ้าคิด อยู่ในหัวใจปราเป็น ไม่ทำถือความสัตย์ไว้จนล่วง มาได้สามราตรี ฝ่ายพระอินทร์ให้สิ้นนางแล้ว เสด็จแคล้วคืนสู่ที่สองตาแลจ้อง มองปักสีคอยดูท่าที แม่กัลยารู้ว่านางก็เธอมัน ในสินฝ่ายองค์อิน จึงแปลงกายาเนื้อแปลงเป็นปลาสร้อยตายลอยน้ำมา วนเวียนอยู่หน้าแม่อรไทยฝ่ายวีหก นางนกน้อยก็แลเห็นปลาสร้อย ที่ตักใส กระโดดเข้าคว้าเอาปลาที่ตายดวงจิตมุ่งหมายจะเลี้ยง อาตมา เอาปากขาบตัว นี้ไว้มั่นคงนางหมายจะปรง ซึ่งมัดชาปลาสร้อยพระอินทร์ก็ดิ้น ขึ้นมานางวางมัดชา กันเสียทันใดครั้นนางจะกินก็กลัวศีล จะขาดสู้รักษา สัตว์ ยอมตักใส พระสร้อยพระอินทร์ที่ลอยน้ำตายมากน้อยเท่าไร ก็ช่างหัวมัน ฝ่ายพระอินทร์ก็สิ้นสงสัยแปลงเป็นปลาตาย อยู่อย่างนั้น นี่ทดลองดู อยู่หลายวันรู้ว่านางมัน นี่องค์ปานา ท่านก็กลับคืนถิ่นวิมานทองเลิกทดลองแม่กัน ระยา ฝ่ายเนวิหก อ่อนอก ระอาหิวกุ้งหิวปลา เสียเต็มที่เรี่ยวแรงก็น้อยระหอย ระเหียกระปกนะกระเปรี้ยน้ำตาไหลปรีความหิวระดมเกิดลมทวีนางบินขึ้นที่ ตนใส่ทองทั้งปีกทั้งหางนะก็กลาง ไม่ออกมันขัดมันยอกสยด สยองเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังกลับมาสั่งไสทองว่าวันนี้น้องต้องมรณาน้องเคยอาศัย พี่ไสทองน้องต้องลาจรจาก พี่ใสจ้าน้องมาจนจิต อนิจจา พี่ใสทองจ้าน้องขอลาจรนับปีจะเคลื่อนนับเดือนจะลับก็เห็นจะไม่ ได้กลับ ในเหมือนแต่ก่อนเสียดายรังเก่า ที่เราเคยนอนเสียดายแต่ก่อนจะลงเลคอยได้เจ็ดราตรีเขานี้แลนาไม่ได้กินปลาไม่ได้กินหอย มายืนโศกา น้ำตาเปรยปรอยเรี่ยวแรง ก็ถอย ลงไปทุกที ว่าเตโชธาตุนี่ก็ผาดเผากายสั่นเท่าเท่ายืนไม่ อยู่ที่อาปากพงับลมดับทันทีดวงวิญญาณเลยนี้ออกจากร่างกายทิ้งร่างให้เน่า เป็นเท่าถมดินด้วย อำนาจศีล นางเลื่อมใส พาดวง วิญญาณเนของนางไป จุติอีกไหม ไม่รังรอได้ไปกำเนิดเกิดมาเป็น มนุษย์ชมนางเป็นบุตร ของนายช่างหมอจะขอเลี้ยวลัด ตัดเรื่องโดยย่อ เรื่องนกกระยางนี่หนอ มีใน บาลี เออ